เขากระโดงหินแกร่ง แหล่งรวมสกุณา พระพุทธยอดฟ้าประกาศิต สุภัทรบพิตรคู่เมือง ลือเรื่องวัฒนธรรม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ถนนบุรีรัมย์ประโคนชัย ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ขอรายงานผลการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ภายใต้นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นการดำเนินงาน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ภายใต้วิสัยทัศน์ ประชาชนทุกกลุ่มทุกช่วงวัย ได้รับโอกาสทางการศึกษา และได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญา คิดเป็น ทำเป็น เน้นพอเพียง เอกลักษณ์ พัฒนาคน พัฒนางาน ประสานเครือข่าย อัตลักษณ์ มีความรู้ คู่ความคิด มีจิตอาสา บริหารงานโดย นายวัชรินทร์เขียวอ่อน ผู้อำนวยการ มีบุคลากรและทีมงานในการขับเคลื่อนตามโครงสร้างประกอบด้วย ข้าราชการครูจำนวน 5 คน พนักงานราชการจำนวน 55 คน พนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 10 คน มีศูนย์การเรียนรู้ตำบลในสังกัดจำนวน 19 แห่ง มีภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา อาทิ มณฑลทหารบกที่ 26 ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 23 สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ และเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันมีจำนวนนักศึกษาแบ่งออกเป็น 3 ระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 164 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 1,280 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 1,692 คน รวมทั้งสิ้น 3,146 คน มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 3 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มงานอำนวยการ ได้แก่ แผนงานงบประมาณ การเงิน และพัสดุ 2. กลุ่มงานจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย 3. กลุ่มงานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้ส่งเสริมและสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ทั้ง 3 รูปแบบดังต่อไปนี้ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต มีเป้าหมายเพื่อจัดให้มีระบบกระตุ้น ชี้แนะ อำนวยความสะดวก ให้บุคคลสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ในเรื่องที่ตนสนใจหรือตามความถนัด สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกประเภท ในเวลาใดๆที่ตนสะดวก โดยไม่มีภาระค่าใช้จ่าย และเพิ่มพูนความรู้ให้กว้างขวาง รู้เท่าทันพัฒนาการของโลกอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต รวมทั้งนำความรู้ไปเติมเต็มชีวิตให้แก่ตนเอง หรือเกิดประโยชน์ต่อสังคม โดยได้รับการรับรองคุณวุฒิตามความเหมาะสม 2. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพ ทักษะ และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ตามความถนัดของตน การประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ การยกระดับคุณภาพชีวิตของตน ครอบครัว ชุมชนหรือสังคม เพื่อประโยชน์แห่งความรอบรู้ของตน และได้รับการรองรับคุณวุฒิตามความเหมาะสม 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีเป้าหมายเพื่อจัดการเรียนรู้ให้ผู้อยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา หรือพ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษา เพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนส่งเสริม สนับสนุน เพื่อให้ได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามศักยภาพของผู้เรียน งานตามนโยบาย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ดังนี้ การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ที่สนองตอบยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ 1. ส่งเสริมและสนับสนุนการร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ อาทิเช่น โครงการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 2. ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างความมั่นคง อาทิเช่น โครงการ 3 สัปดาห์ประชาธิปไตย จุดเปลี่ยนสังคม พวกเราช่วยกันได้ด้วยการหยุดขายเสียง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 3. พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตร โปรแกรมการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ และวิธีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและมาตรฐาน 4. จัดให้มีระบบแนะแนวทางการศึกษา และติดตามผู้เรียน ด้วยการจัดทำสมุดประจำตัวผู้เรียน และแบบบันทึกการเยี่ยมบ้านผู้เรียน 5. พัฒนารูปแบบการดำเนินงานส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน เนื่องจากการส่งเสริมการอ่านเป็นวาระแห่งชาติ เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยกำหนดให้ปีพ.ศ. 2552 ถึง 2561 เป็นทศวรรษแห่งการอ่าน คนไทยทุกคนได้รับการพัฒนาความสามารถ และปลูกฝังนิสัยให้รักการอ่านเพิ่มขึ้น ด้วยบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน เพื่อสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต อาทิเช่น โครงการบ้านหนังสือชุมชน โครงการห้องสมุดสำหรับชาวตลาด โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ และโครงการพัฒนาอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน 6. จัดให้มีการฝึกอบรมอาชีพ เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะใหม่ New Skill เพิ่มสมรรถนะ Up Skill หรือทบทวนทักษะ Reskill ให้กับประชาชน เพื่อเป็นเครื่องมือในการช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และเป็นการสร้างอาชีพให้แก่ครอบครัวได้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองบุรีรัมย์พร้อมจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต นำนโยบายสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้แนวทางการทำงาน เรียนดีมีความสุข